สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้โอ๊ตอยู่ที่ห้าง อ่า ขึ้นมาเจอพี่ทนายหญิงนะครับ ได้ทานไอศครีมกัน แล้วก็ได้ทานสเต็กกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนตัวนะครับ เกรงใจพี่ทนายหญิงนะครับ ก็มากับพี่ทนายหญิง ตอนนี้นะครับกำลังจะดูกำลังจะซ่อมนะครับ ซ่อมในส่วนของมือถือของโอ๊ตนะครับ มันพังมากนะครับ หน้าจอมันแตก แล้วก็ ตัวนี้ พี่แต่หน้าจอมัน อ่า ก็หน้าจอคือหน้าจอมันแตกมันมันเป็นลายๆนะครับ เป็นไม่ชัด แล้วเอ่อที่มันเสียต้องเอามาซ่อมก็ อ่า มันไม่ได้ยินเสียงนะครับ ใครโทรเข้ามาไม่ได้ยินเสียงเลย ปลายปลายสายได้ยินเสียงโอ๊ตนะครับ แต่ว่า โอ๊ตไม่ได้ยินเสียงใครเลยนะครับ ก็เลยเอามาซ่อมนะครับ พี่เขาอ่า คิดราคาซ่อมห้าร้อยบาท ลดให้ร้อยหนึ่งก็เหลือสี่ร้อยบาทนะครับ ก็โอ้โหฟาดเคราะห์ไปเลยนะครับ แต่ว่าย่านบริเวณนี้นะครับ ก็เป็นพันทิพย์งามวงวานนะครับ เป็นชั้นสี่นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนบางบุญคลอง เหมือนเป็นอ่าพันทิพย์เก่านะครับ แต่ว่าร้านก็อาจจะไม่เยอะเต็มทุกจุดนะครับ ก็ประมาณนี้ พี่ทนายหญิงน่าจะออกไปดูขาตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวลองไปดูขาตั้งกล้องนะครับ อ่า พี่ทนายหญิงบอกว่าจะซื้อขาตั้งกล้องให้โอ๊ตดูนะครับ เพราะขาตั้งกล้องของโอ๊ตไม่สมบูรณ์แบบนะครับ มันหักไปข้างหนึ่ง สวัสดีครับ รุ่นนี้เท่าไหร่ครับ ใหญ่สุด เท่าไหร่ครับ อันนี้แปดร้อยเก้าสิบอู้ดีจัง
อะไรนะพี่
หาขาตั้งกล้องครับ ของผมมีแล้ว แต่ว่ามันหักไปข้างหนึ่งอ่ะ อันนี้
ตั้งกล้องหรือตั้งมือถือได้พี่
เอาตั้งมือถืออ่ะอันนี้มือถือได้ไหมอ่ะ
ถ้ามือ ได้ครับแต่ว่ามันจะไม่มีตัวแถมกับนี้มาให้
ต้องซื้ออันนี้อีก เท่าไหร่ครับ
ใช่ ตัวนั้นอันละร้อยพี่
อันละร้อยอ๋อเหรอ
ตัวนี้
แต่อันนี้อันไหนทนสุดอันนี้ใช่ไหม
ตัวนี้ทนสุดพี่
หรอ
ตัวนี้มันรองรับกล้อง
แปดร้อยเก้าสิบเลยเหรอลดลดได้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้มันลดมันลดจากพันเก้าสิบบาทนะครับ
อ๋อเหรอครับ อืมอ๋อ มันกางได้กว้างกว่าอันที่ผมมีอยู่ อันที่ผมทำไมอันที่ผมมีอยู่มันกางได้แค่ แค่ประมาณเนี้ย
มันแล้วแต่รุ่นครับ
อ๋อเหรอครับ
แล้วแต่รุ่นครับรุ่นนี้มันแพงอยู่แล้วถือว่าไม่แพงนะถ้าพี่หาที่นี่ถือว่าถูกสุดละถ้าพี่หาแบบประมาณเล็กๆอ่ะตัวเนี้ยเขาใช้กันมาตรฐาน
อืม จริงเหรอครับ อ๋อแต่มันเบาดีเนาะ มันเบาดีนะครับ
ถ้าพี่ใช้แบบมาตรฐานที่เขาใช้มือถือตัวนี้
ตัวนี้ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้มันลดราคาจากเจ็ดเก้าเหลือห้าร้อยเก้าสิบได้ตัวจากมือถือเลยแล้วก็ได้รีโมทมาด้วย
ห้าร้อยเก้าสิบอืม คือที่ผมใช้อยู่มันก็จะประมาณนี้แหละ แต่ว่ามันหักมันเสียไว พังไว
อ๋อมันมันแล้วแต่เกรดครับถ้าเกรดธรรมดามันก็หักไปอยู่แล้ว
หรอผมซื้อที่เชียงใหม่อะหายหักไปสองอันแล้ว
อันนี้ดีโอเค
อืม คืออันที่ผมใช้อยู่นี่อันที่สามแล้วนะครับ
แต่ตัวนี้มันใช้กับกล้องนะถ้าส่วนมากถ้าพี่ใช้กับมือถืออันนี้
แต่ผม
ตัวนี้ก็ได้
ชอบอันที่อย่างเงี้ยแล้ว
แค่นี้แข็งแรงโอเคอันนี้มันลดจากพันเก้าสิบ
ก็ดูก่อน ก็ข้างในก็มีแค่นี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม นะครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่พี่
ก็ไม่รู้ครับผมไม่ได้มีงบนะครับ พี่เขา พี่สาวจะซื้อให้นะครับ ที่อยู่ด้านในพี่ทนายหญิง ว่าจะดูให้นะครับ ไม่แน่ใจ แต่ว่าถ้าอันนี้แหละครับ อันนี้คือประมาณไหนต่าง
อันนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
ต่างกันยังไงครับ
อ่าอันนี้สูงเท่ากับตัวนี้เลย
ครับ
แต่สเปคเขา drop ลงมาหน่อยหนึ่ง
อ๋อเอออันนี้มันมีอันนี้ด้วยเนาะ
ใช่มีตัวถ่วงน้ำหนักได้
ที่ ก็แบบว่าเวลาห้อย
อือฮึ
ที่ชาร์จแบตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ อืม อ๋อมีริงโรอันนี้คือไว้ใช้สำหรับแล้วเนี่ย
อันนี้ร้องเพลง
อ๋อร้องเพลงอู้แพงไหมครับเองอ่ะ
ตัวนี้เจ็ดแปดร้อยเก้าสิบบาท
อ๋อโอ้โหเท่จังเลย ร้องเพลงใช่ไหมครับคงเกินกว่ามีที่นี่มีไมค์ขนนกไหมครับ
ไมค์ขนนก
ที่มันเป็นแบบฮอลลีวูด
เป็นไมค์บูมหรือเปล่า
ที่มันเป็นแบบขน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 อะ
ตัวนี้
อ๋อแพงไหมครับ
ตัวนี้มันจัดโปรเหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
ที่มันไม่ใช่อย่างนี้ครับที่มันเป็นแบบ
มันจะมีขนใช่
ใช่ที่มันมี
ตัวนี้เขาไม่ใส่ขนเข้าไป
อ๋อแต่ทำไมแบบขนเลยไม่มีใช่ไหมครับ
ใช่เป็นขนขน
เขาเลิกทำกันแล้วมั้ง แต่ผมชอบมันเท่ดี
อืม
ผมเคยเห็นเพื่อนมีมันจะเป็นแบบปุกปุยเหมือนแบบ
ใช่อันนี้ก็มีแต่นี่มันสวมเข้า
อ๋อต้องเอาส่วน
ใช่เป็นแบบสวมนะ
จากอันนี้ ขอดูได้ไหมครับอันเท่าไหร่นะครับอันนี้
อันนี้เหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
อ๋อเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทอยากรู้ว่ามันมันปุยแค่ไหน <laughs> มันจะเหมือนหางกระต่ายไหมอะไรอย่างเงี้ย คือมันมันเท่ด้วยแหละแล้วมันมันเก็บเสียงได้ด้วยใช่ไหมอ่านี่แหละนี่แหละแหละที่ผมอยากได้คืออันนี้แหละ อุ้ยชอบอ่ะ อ๋อแล้วมันก็ใช้งานเก็บเก็บเสียงได้จริงๆ
ใช่พวกนี้มันเป็นไมค์ทำคลิป
อืม ครับทำคลิป
ที่ถ่ายวิดีโอเนี่ยพี่ใส่ไมค์ตัวนี้เข้าไปมันจะดูดเสียงได้ดีกว่า
อืมแล้ว
ดีกว่าวิดีโอ
แล้วไมค์อะไรครับที่ว่าเอาไว้ที่ตัวเราแล้วก็เวลาเราอยู่ไกลๆได้ยินนะครับ
เขาเรียกไมค์ไร้สาย
อันนั้นเท่าไหร่ครับ
ตัวนั้นเริ่มต้นที่หกร้อยเก้าสิบบาท
หกร้อยเก้าสิบบาทเนาะผมไม่เคยไม่เคยมีเพราะว่ารุ่นสมัยก่อนมันจะมีแบบเก้าพันกว่า
อ๋อสมัยก่อนมันแพงอยู่แล้ว
ที่ที่เห็นเห็นที่มืออาชีพเขาใช้กันนะครับ
สมัยก่อนมันหายาก
อืมแต่ตอนนี้มีประมาณหกร้อยกว่าเนาะ ก็จะดูไว้นะครับ โอ้โหลำโพงอุ้ยอันนี้เท่จัง โอ้โหใหญ่ เนี่ยอืมมีของขายเยอะเหมือนกันนะ เหมือนที่สกลนคร
น้องโอ๊ตเป็นยังไงบ้างเอาอยู่ไลฟ์สดเหรอ
ก็ ใช่ <laughs> ไม่ได้ไลฟ์สดครับก็ทำคลิปเฉยๆ <laughs> พี่ทนายหญิงนะครับมากับพี่ทนายนะครับสวัสดีครับพี่ทนาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็พา
ครับ
เอ่อน้องน้องโอ๊ตมาที่กรุงเทพใช่ไหมคะพี่ทนายก็เลยพอดีเห็นน้องไลฟ์เมื่อวานพี่ทนายก็เลยเอ่อ
ใช่ครับ
มา take care น้องนิดนึงอะค่ะพาน้องมาทานข้าวนะคะแล้วก็มือถือน้องมีปัญหาพี่ทนายก็เลยพาน้องมาเอ่อเช็คมือถือนิดนึงนะคะ
ขอบคุณครับ <laughs> ครับอืม
ขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ก็มาดูก็มันจะมี
เอ่อน้องโอ๊ตได้ทำโทรศัพท์อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับให้ทำสี่ร้อยบาทพี่เขาลดให้ร้อยหนึ่ง นะครับก็โอ้โหมีของขายเยอะเลย
ของพี่เป็น
อันนี้นะคะปลั๊กที่ ที่โอ๊ตเคยมีนะครับ แต่ว่าของโอ๊ตมันจะไม่มีปลั๊กแบบนี้ ตอนนี้มอกเขาให้ใช้ปลั๊กสามตาแบบนี้นะครับ เป็นรุ่นมอก ที่มีมาตรฐาน ต่อไปนี้นะคะ ก็จะเป็นปลั๊กแบบนี้แล้วนะครับ ประเทศไทย นะครับ แล้วก็รองรับนะครับ มีมาตรฐาน แล้วก็จะมีตัวอะแดปเตอร์อยู่สองรู อันนี้เท่าไหร่นะ อยากรู้จังเลย นี่เท่าไหร่ครับ
ตัวสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ เพราะว่าเห็นวันนั้นไปที่พันทิพย์ ที่ประตูน้ำเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เป็นปลั๊กนี่หมดแล้ว ใช่ไหมครับ
มันจะแข็งแรงมาตรฐาน
อืม เหมือนปลั๊กเตารีดเลยอ่ะ อืม ก็ อืม นี่ร้านชื่ออะไรครับ
ร้านรีแม็กครับ
รีแม็ก อืม อืม ก็มีของขายเยอะนะครับ ร้านนี้ ตอนนี้ก็รอโทรศัพท์มือถือประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เสร็จ ก็อยากได้นะครับ ขาตั้งกล้อง แต่ไม่มีมันนี่นะครับ ตอนนี้งบไม่มี แต่ว่าของโอ๊ตมันของโอ๊ตอะมันก็จะเล็กกว่านี้นิดหน่อยนิดนึง แต่ว่ามันขามันหักไปข้างหนึ่งนะครับ อืม ก็เสียดาย แต่ถ้าใช้รุ่นนี้มันจะมืออาชีพเนาะ
แข็งแรงตัวนี้แข็งแรง
อันนี้คือขนาดที่สุดของร้านของของที่นี่ของวันนี้ อ๋อ มันจะมีใหญ่กว่านี้ไหมครับ ไม่มีแล้วมั้งเนาะ
ตัวนี้ไม่มีแล้วถ้าใหญ่กว่านี้ก็
อ๋อ
งานพวกกองถ่ายละ
อ๋อกองถ่าย <laughs> ไม่ขนาดนั้นครับ แต่อันนี้สูงดีเนาะ
สูงครับ
แต่ที่ผมมีที่ที่ เอามาด้วย เอ้าอยู่ไหนอะวางไว้ไหนเอ่ย อ๋อ อยู่ตรงนู้น มันจะกางได้แคบกว่านี้ครับ ไอตัวเนี้ย
อ๋อมันขาขามันธรรมดา
ใช่ค่ะ มันจะไม่กางได้ อันนี้เยอะได้เท่าไหร่ครับ ความกว้างมันอะ
อ่า
โอ้โห แต่มันแต่แบบนี้มันจะเปลืองพื้นที่ไหมครับ เกะกะคนไหม
ใช่กินพื้นที่ครับ
อ๋อ
กินพื้นที่
แต่ของผมมันจะแบบกางได้นิด มันคือเหมือนมัน save ประหยัดพื้นที่อะ
อ่า
แต่มันหักไปแล้วข้างมันหักตรงนี้ครับ
ถ้าใส่มือถือจริงๆอะพวกนี้มันก็เยอะแล้วนะ
มัน อ๋อ แบบนั้นก็ดีแล้วใช่ไหมครับ
กินพื้นที่ได้ใช่พกพาง่าย
อืม ก็ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวผมไปเอาขาตั้งกล้องอันนั้นมาดูก่อน นะครับ ขาตั้งกล้องของโอ๊ตก็ คือพังไปแล้วสองอันหักไปเลยนะครับสองอัน อันนี้คืออันที่จะใช้ที่โอ๊ตมีอยู่นี่คืออันที่สามแล้วนะครับ อืม เพราะว่าอันแรกพี่ทนายหญิงก็ซื้อให้นะครับ และอันที่สองของช่อง ช่องหนุ่มหน้ามนต์เขาขายบ้านก็ขายให้นะครับ ตัวนี้มัน มันหักไปนะครับ ตัวนี้ คือไม่สามารถถือได้เลยนะครับ ต้อง ตั้งอย่างเดียว ตั้งไว้เฉยๆได้ แต่ว่าใช้งาน ยกยกไปที่ไหนไม่ได้ มันจะหลุดนะครับ ก็คิดดูก่อนเนาะ อืมก็นี่แหละครับก็จะเป็นตึกนี้จะเป็นตึกซ่อมมือถือนะครับก็เหมือนที่เชียงใหม่ก็มีนะครับแต่ว่าไม่ใหญ่เท่านี้นะครับ ร้านก็เริ่มปิดกันแล้วนะครับ กี่โมงแล้วเอ่ย นะครับโอ้ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลยนะครับวันนี้ไม่ได้ขึ้นไลฟ์แล้วก็ อ่า ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดเลย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้ไปสีลมหรือว่าไปที่ไหนเดี๋ยวค่อยขึ้นไลฟ์ตอนดึกๆนะครับเนาะ ขอบคุณและสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลาล่ำลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity